ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้พาชม ภาพถ่ายของหลวงพ่อกวยสุตินทโลนะวัดโคสิตารามนะ อันนี้ก็จะเป็นปีหกสองนะอันนี้ไม่ทันทันนะแต่ว่า นิยมอยู่นะนิยมเช่าหาบูชากันอยู่นะแล้วก็มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะรุ่นนี้เท่าที่ รู้แล้วก็ได้ยินมา องค์นี้ผมเอาไปเช็คในกลุ่มแล้วนะเขาก็ว่ามีมุมที่จะแท้นะมีมุมที่จะแท้แล้วก็ ถ้าแท้ก็จะเป็นแบบที่นิยมนะเพราะว่าจีวรเยอะนะจีวรด้านหลังเยอะ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะ ดีใจมากนะที่ได้ที่ได้ภาพถ่ายท่านนะเพราะว่าผมก็ อยาก ได้มานานแล้วอันนี้ก็โชคดีที่มีคนที่รู้จักนะเขาแนะนำมาแล้วก็ เอามาให้ผมบูชานะประมาณ สองสามร้อยบาทนะน่าจะประมาณนี้แหละ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะ สวยนะสวยอยู่นะ เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้ขึ้นคอนะเพราะว่ามัน น่าจะรั่วนะน้ำมันเข้า น้ำเข้าผมเคยเอาลองเอาทำน้ำมนต์นะ ทำน้ำมนต์แล้วก็บังเอิญว่าน้ำมันก็เข้านะมันทำให้รูปมันมันงอเลยนะ ผมก็เลย ยังไม่มีโอกาสนะหรือว่ายังไม่มีเวลาที่จะไป เลี่ยมใหม่นะ ก็เป็นวัตถุมงคล ครูบาอาจารย์อีกรุ่นหนึ่งนะที่ผมศรัทธาแล้วก็เคารพรักท่านแล้วก็อยากได้ ได้มานานแล้วนะแต่ก็เดี๋ยวนี้ก็ดีใจนะที่ ที่ได้มาครอบครองบูชานะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะสวยอยู่นะสวยอยู่นะ ด้านหลังก็จะประมาณนี้ เป็นจีวรจีวรเยอะนะจีวรเยอะจีวร เรียกว่าเกือบเกือบเต็มนะ ด้านหลังก็จะไม่ไม่ใช่ของท่านนะอันนี้ก็ขออนุญาตเลยก็แล้วกันเป็น พระสังฆจายนะ อันเป็นพระเต่าเต่าหลังสังฆจายนะของหลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนนะ อันนี้หลวงพ่อเล็กก็เท่าที่รู้ก็รุ่นนี้ก็หลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนก็ ร่วมปลุกเสกอธิษฐานจิตด้วยนะสำหรับภาพถ่ายรุ่นนี้นะเท่าที่มีข้อมูลมาแล้วก็เขานิยมนะนิยมอยู่นะรุ่นนี้นะ เทียบกับหลาย เทียบกับแต่ละปีแต่ละปีถือว่าปีหกสองนี่ก็เป็น อีกปีหนึ่งนะที่นินิยมนะนิยม ปีหกสองกับหกสามนะส่วนอันนี้ก็จะเป็นหกสองนะ ก็ดีใจมากนะที่ได้ครอบครองบูชา ส่วนตัวผมก็เคารพ และศรัทธานะและก็นับถือในปฏิปทาของ ปฏิปทาของหลวงพ่อกวยอยู่แล้วนะ วันนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้นะเอามาชมกัน